สนับสนุนโดยประกันชั้นหนึ่งพี่ช้างคืนเงิน
เทคโนโลยีทำให้ชีวิตของคนเราง่ายขึ้น การใช้เทคโนโลยีในชีวิตประจำวัน ถือว่าเป็นเรื่องปกติ ในขณะเดียวกัน เทคโนโลยียังสามารถใช้กับงานยุติธรรมด้วย กระทรวงยุติธรรมโดยกรมคุมประพฤติได้นำเครื่องเทคโนโลยีมาใช้สำหรับการควบคุม เราเรียกว่าการควบคุมไฮเทค วันนี้ผมมาติดตามการใช้งานเครื่องนี้ว่าจะมีประสิทธิภาพมากน้อยขนาดไหน สถิติคดีผู้กระทำความผิดที่มีอัตราโทษไม่รุนแรง กฎหมายบังคับให้ผู้พิพากษาสั่งกักบริเวณ เพื่อคุมความประพฤติ หน่วยงานที่ปฏิบัติตามคำพิพากษาคือกรมคุมประพฤติ ได้นำเครื่อง electronic monitoring หรือการควบคุมตัวด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์มาใช้ในประเทศไทยเป็นครั้งแรก อธิบดีกรมคุมประพฤติ รื่นวดีสุวรรณมงคลบอกกับทีมข่าว Nation X Files ว่า การควบคุมตัวด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ ผู้ควบคุมตัวจะต้องอยู่ในพื้นที่ห้ามออกและพื้นที่ห้ามเข้า
จริงๆ อุปกรณ์ตัวนี้ตอนที่เราศึกษาร่วมกันเนี่ยเรามีความมุ่งหมายอยู่ 2-3 เรื่อง เรื่องแรกก็เนื่องจากงานคุมประพฤติเนี่ยเป็นงานตามเรียกว่ากติกาสากลนะคะมาตรฐานเรียกว่า ของส่วนของ องค์การสหประชาชาติว่าด้วยโตเกียวรูนะคะข้อกำหนดโตเกียวที่พูดถึงเรื่องการควบคุมตัว หรือว่าการลงโทษแบบไม่ควบคุมตัวคือใช้การแก้ไขฟื้นฟูกระทำผิดในชุมชนนี่คือเป็นตัวตอบโจทย์ของงานคุมประพฤติเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ตัวนี้ก็เป็นการเสริมสร้างประสิทธิภาพ แต่ขออนุญาตเรียนนะคะว่าอุปกรณ์ตัวนี้ไม่ใช่เป็นการทดแทนงานนะคะ ตัวพนักงานคุมประพฤติ ตัวโปรแกรมแก้ไขฟื้นฟู การติดตามการทำงานของอาสาสมัครคุมประพฤติยังคงเหมือนเดิม
ศาลแขวงพระนครเหนือเป็นศาลแรกที่พิพากษาให้ใช้การควบคุมตัวด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์คุมประพฤติผู้กระทำความผิดฐานเมาไม่ขับ อดีตผู้พิพากษาหัวหน้าศาลแขวงพระนครเหนือ สุรจิตศรีบุญมา ปัจจุบันเป็นผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลอาญา บอกกับทีมข่าว Nation X Files ว่า เป็นดุลพินิจของผู้พิพากษาที่จะใช้เครื่องมือนี้กับผู้กระทำความผิด และสาเหตุที่ใช้กับคดีเมาแล้วขับ เพื่อลดอัตราเสี่ยงในการกระทำความผิดซ้ำและคืนความสุขให้กับครอบครัว
เรามองเห็นก่อนว่าในตัวเครื่องมือเนี่ยลักษณะการทำงานเนี่ยเราจะมองเห็นกันแบบง่ายๆก็คือเป็นเครื่องมือที่สามารถจะควบคุม ในการห้ามออก กับห้ามเข้า ห้ามออกนี่ก็หมายถึงว่าสมมุติถ้าเรามีแอเรียบ้านสักที่หนึ่ง เราอาจจะกำหนดห้ามออก ห้ามเข้าก็อาจจะกำหนดขีดเส้นวงกลมไว้สักเส้นหนึ่ง ห้ามเข้าทำไมเราถึง หันกลับมาใช้ใน ข้อหา ขณะขับรถเมาสุราเรามองว่าสาเหตุของการกระทำความผิดในข้อหาเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นนักสังสรรค์ นักดื่มนะครับโดยเฉพาะอย่างผู้ชายแทบจะเกือบ 100% นะครับที่ กระทำความผิดในลักษณะข้อหานี้ ในเมื่อเรามองดูว่าเขาเป็นนักดื่มนักสังสรรค์นักกิจกรรมนะครับ แล้วก็จะกินเที่ยวอะไรกันบ่อยๆนะครับเราก็เลยกลับมาตั้งทบทวนว่า เรา จะมีส่วนช่วย ให้ตัวสถาบันครอบครัวของบุคคลเหล่านั้นเนี่ยมีความอบอุ่นได้มากน้อยแค่ไหนในตัวดุลพินิจที่เราวางกำหนดเนี่ย เราใช้เกณฑ์อย่างนี้ครับว่าสำหรับผู้ที่มีปริมาณแอลกอฮอล์สูงเกินกว่า250มิลลิกรัมเนี่ยเป็นต้นไป นะครับเราก็จะสั่ง ตัวนี้นะครับตัว EM เนี่ย
การควบคุมตัวด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์เบื้องต้นกำหนดนำร่องให้ใช้เป็นเวลา 3 เดือน เฉพาะกับคดีเด็กและเยาวชนที่กระทำความผิดพรบจราจร ในเขตกรุงเทพมหานครและธนบุรี และขณะนี้ได้ขยายการใช้เครื่องมือนี้ไปกับผู้ที่ถูกลงโทษและผู้ที่ถูกคุมประพฤติในหลายจังหวัด ทั้งปทุมธานี กาญจนบุรี สมุทรปราการ สมุทรสาคร
อุปกรณ์ตัวนี้นะก็เป็นในการตอบโจทย์เรื่องการที่ศาลท่านสั่ง คุมประพฤติโดยกำหนดเงื่อนไขหลากหลายนะคะอุปกรณ์ตัวนี้ก็เป็นกำไลข้อเท้านะคะวันนี้ก็ทำหน้าที่อยู่ 3-4 อย่างด้วยกันได้อันแรกคือ ในการดูแล ไม่ให้มีการออกนอกเขตที่กำหนด อันที่2คือห้ามเข้าเขตที่กำหนด อันที่3เรื่องการดูแลเรื่องการ กำหนดเรื่องความเร็วของการขับรถหรือขับขี่มอเตอร์ไซค์อะไรก็ได้นะคะอันที่4เป็นการติดตามตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงขึ้นอยู่กับ ท่านผู้พิพากษาแต่ละท่านนะคะที่มองเห็นตัวอุปกรณ์นี้จะใช้อย่างไร
ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลอาญาสุรจิตศรีบุญมาบอกกับทีมข่าว Nation X Files ว่าในอนาคตแนวโน้มการใช้เครื่องมือนี้กับผู้ที่ต้องโทษในความผิดอื่นนอกจากเมาแล้วขับ
ถ้าเป็นคดีที่ศาลมีลักษณะ ที่จะลงโทษ จำคุก ไม่เกิน3เดือนนะครับแล้วเปลี่ยนโทษจำคุกเป็นกักขัง อย่างเงี้ยกักขังก็คือหมายความว่าควบคุมอยู่ในบริเวณ เราอาจจะนำเครื่องมือนี้มาใช้ก็ได้
ขณะนี้ผมกำลังทดลองใช้เครื่องควบคุมอิเล็กทรอนิกส์ ผมกำลังจะไปดูว่าจุดที่ผมถูกห้ามเข้า เครื่องนี้จะส่งสัญญาณอย่างไร อีกระยะไม่ไกล ผมจะใกล้เข้าไปจุดที่ผมถูกห้ามเข้าด้วยเครื่องบังคับไฮเทคนี้ นี่คือจุดที่สัญญาณส่งมาที่ตัวผมว่า พอถึงจุดที่ห้ามเข้า สัญญาณที่เครื่องจะสั่น การนำเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์มาใช้ยังเป็นการส่งเสริมมาตรฐานการแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำความผิดในชุมชน เพื่อเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับสังคม โดยช่วยให้พนักงานคุมประพฤติสามารถตรวจสอบการฝ่าฝืนเงื่อนไขของผู้กระทำความผิด ลดความเสี่ยงในการกระทำความผิดซ้ำและเพิ่มโอกาสในการติดตามผู้กระทำความผิดด้วย ขณะที่กรมคุมประพฤติจะเตรียมเสนอให้ศาลเยาวชนกลางให้ใช้การควบคุมตัวด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์นำร่องกับคดีที่เกี่ยวข้องกับเยาวชนและสตรีที่กระทำความผิดในเขตกรุงเทพมหานคร อย่างเช่น คดีเด็กที่กระทำความผิดจราจร หรือเด็กแว้น และความผิดตามพรบจราจรอื่น โดยเฉพาะคดีไกด์ผีแท็กซี่เถื่อนในสนามบินสุวรรณภูมิ
ในส่วนนี้เองเราก็เก็บข้อมูลมาจนถึงณวันเมื่อวานนี้นะคะคือวันที่ 7 เมษายน 55 รายนะคะแบ่งออกเป็นอยู่ 3 ประเภทสำหรับกรณีที่ศาลท่านสั่งกรณีถูกคุมประพฤติศาลแขวงพระนครเหนือสั่งแล้ว 9 รายสำหรับดื่มแล้วขับ แล้วศาลจังหวัดสมุทรสาครนะคะเป็นศาลที่2นะคะสั่งในกรณีที่เกี่ยวข้องกับกรณียาเสพติดกรณีฟื้นฟูนะคะ และส่วนของกรณีที่2เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับคณะอนุกรรมการฟื้นฟูยาเสพติดสั่งควบคู่กับกรณีเรื่องการบำบัดฟื้นฟูนะคะในอีกหลายๆจังหวัดส่วนที่3ค่ะเป็นตอนท้ายนะคะคือกรณีผู้ต้องโทษพ้นจากการ จำคุกแล้วพักการลงโทษอะค่ะเป็นกรณีพักการลงโทษอีกประมาณ30 รายเราจะต้องตอบโจทย์ให้ได้ให้สร้างความเชื่อถือให้ได้เราต้องมีศูนย์ควบคุมระบบเป็น Operation Center อยู่ที่กรมคุมประพฤติทำงาน 7 วัน 24 ชั่วโมง
ตัวนี้ก็จะเป็นตัว indoor unit อะค่ะ อันนี้ก็คือจะเอาไว้ติดที่บ้าน ก็คือจะเป็นตัว รับสัญญาณกับตัวนี้จะเป็นตัว tracking tag tracking tag นี่คือก็จะติดที่ข้อเท้า ก็ถ้าสมมติว่า ผู้ถูกคุมเนี่ยเขาออกนอกพื้นที่อ่ะตัวเนี้ยค่ะ ก็จะดัง แล้วก็ เครื่องก็จะสั่น แล้วก็ไฟก็จะขึ้นสีแดง ถ้าเกิดว่าเขาออกนอกพื้นที่หรือว่าออกนอกเวลาที่เรากำหนดอะค่ะ มันก็จะมาโชว์ที่หน้าจอค่ะ มันจะเป็นสัญญาณสีแดงๆขึ้นนะคะว่า ออกนอกพื้นที่หรือว่า สายรัดถูกถอด
สำหรับต่างประเทศนั้นใช้เครื่องมือนี้มานานกว่า 20 ปีแล้วในหลายโซนทวีป กรมคุมประพฤติได้ศึกษาดูงานจนมั่นใจว่าการควบคุมตัวด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์จะสามารถมีประสิทธิภาพในการคุมประพฤติผู้กระทำความผิดและที่สำคัญครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่จะนำนวัตกรรมมาใช้กับกระบวนการยุติธรรม
ต้องเรียนว่าต่างประเทศเนี่ยมีใช้มากว่า 20 ปีขึ้นไปแล้วนะคะ ทั้งทวีปอเมริกาเหนือ ทวีปยุโรป เอเชียนะคะ ก็แต่ละประเทศต้องขออนุญาตเรียนอย่างนี้ค่ะว่าขึ้นอยู่กับความจำเป็นและความต้องการของสังคมของเขาในแต่ละสังคม เพราะงั้นจะไม่ได้บอกว่าประเทศหนึ่งใช้แบบนี้ อีกประเทศหนึ่งไม่ได้ใช้ ไม่มีคำว่าถูกและผิดค่ะ การนำอุปกรณ์เหล่านี้มาใช้สิ่งสำคัญที่สุดที่เป็นนโยบายของกระทรวงยุติธรรมด้วยนะคะ คือเน้นให้สังคมมีความเชื่อมั่นในความปลอดภัย
ในส่วนเรื่องการตัดสินคดีหรือดุลพินิจต่างๆเนี่ย ในส่วนของผู้พิพากษาเนี่ยก็จะเป็นดุลพินิจของท่านผู้พิพากษาแต่ละท่านนะครับเราก็ทำงานกันอิสระแต่เรา วิพากษ์วิจารณ์กันในเชิงนักวิชาการนะครับในมุมมองที่ทำยังไงที่จะให้กระบวนการยุติธรรมของเรามีนวัตกรรมเพิ่มขึ้นนะครับหรือกระบวนการไหนถ้ามันมีเครื่องไม้เครื่องมือไหนที่สามารถช่วยขับเคลื่อนกระบวนการยุติธรรมก็น่าจะต้องส่งเสริม